ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ เรื่อง มิจฉาทิฐิ อคติแห่งความเห็นผิด ดูก่อนภรดา หากท่านเป็นผู้ที่มีอคติ มีมิจฉาทิฐิในความเห็นชอบ อันผิดจากธรรมอันดีนั้นแล้ว นั่นแหละคือหนทางแห่งความเสื่อม ดูก่อนท่านทั้งหลาย มิจฉาทิฐินั้นเป็นอย่างไรเล่า มิจฉาทิฐิคือความเห็นผิด เป็นความเห็น เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง ไม่ชอบ ไม่ประกอบด้วยธรรมอันดี ดูก่อนท่านทั้งหลาย สัมมาทิฏฐินั้นเป็นอย่างไรเล่า สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูก เป็นความเห็น เป็นความคิด ที่ถูกต้องและชอบประกอบด้วยธรรมอันดี อคติแห่งความเห็นผิด จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิในความรู้แจ้งอันดีทั้งหลาย การสวดมนต์สรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัย จึงเป็นการปฏิบัติดี และประพฤติชอบ อันเป็นมงคล ประกอบไปด้วยธรรมอันดี การเจริญสติสมาธิภาวนา เป็นการระลึกถึง และบูชาพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุดของพระพุทธเจ้า ดูก่อนภรดา ความตั้งใจมั่นชอบ ประกอบด้วยกิจอันบริสุทธิ์ ชอบด้วยธรรมอันน่าสรรเสริญทั้งหลายนั้น ล้วนเป็นธรรมอันดี ล้วนเป็นธรรมอันน่ากล่าวคำสรรเสริญ ล้วนเป็นธรรมที่ควรกล่าวสาธุการอย่างยิ่ง ดูก่อนภรดา บุคคลใดเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า การกระทำของเรานั้น ชอบด้วยกิจอันบริสุทธิ์ ประกอบด้วยความศรัทธา เจริญด้วยธรรมอันดีแล้ว ท่านทั้งหลายเหล่านั้น พึงเป็นบุคคลผู้เจริญแล้ว เพราะเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ มีความคิดเห็นที่ถูกต้อง ชอบและประกอบไปด้วยธรรม ดูก่อนภรดา บุคคลใดเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า การปรามาสหรือดูถูกในพระรัตนตรัยนั้นเป็นกรรมหนักอย่างใหญ่หลวงนั้นแล้ว ท่านทั้งหลายจงโปรดมองดูเถิด เราหรือจะหาญกล้าเอาพระรัตนตรัยมาล้อเล่นกันได้เล่า ดูก่อนภรดา เหตุแห่งความศรัทธาอันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอันสุดแสนประเสริฐนี้ เป็นผลมาจากธรรมะอันประเสริฐ โดยมีพระบรมมหาศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูเอกแห่งเรานั้น เป็นผู้ชี้นำทางอันประเสริฐนี้ อคติในจิตใจคนที่มีความหลงผิด อันเป็นมิจฉาทิฐิที่ชั่วร้าย ได้กล่าวซึ่งถ้อยคำวาจาสบประมาท ปรามาสในกิจอันชอบ ที่เรากำลังปฏิบัติดีอยู่ณขณะนี้ ด้วยเหตุเพราะอวิชชา คือความโง่เขลา อันเกิดมาจากการขาดสติ ขาดการใช้ปัญญา ในการพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบอย่างถี่ถ้วน ด้วยเหตุนี้ บุคคลผู้นั้นจึงสร้างกรรมขึ้นมา ด้วยจิตที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นอกุศลกรรม ทั้งทางกาย วาจา และใจ ดูก่อนภรดา การสบประมาทพลาดพลั้ง ต่อการกระทำอันเป็นบุญกุศลของผู้อื่นนั้น เป็นการสร้างวิบาก เป็นการสร้างเหตุแห่งกรรม เป็นการสร้างความหายนะให้ต่อภพชาติของตนเอง ด้วยเหตุเพราะจิตอันเป็นอกุศลกรรม ได้สร้างเหตุพร้อมมูลอันสำเร็จสมบูรณ์แล้ว ฉะนั้น ผลของกรรมจึงสำเร็จสมบูรณ์พร้อมด้วยเช่นเดียวกัน ดูก่อนภรดา บุคคลผู้เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า การใช้ปัญญาแห่งธรรม เพื่อคิดพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบแยบคาย จนหมดสิ้นสมบูรณ์แล้ว ท่านทั้งหลายจึงค่อยกล่าวถ้อยร้อยวาจา ตำหนิติเตียนผู้อื่น ในการกระทำที่ไม่ชอบ ประกอบด้วยธรรมนั้นว่า น่าตำหนิ ดูก่อนภรดา ถ้าหากการกระทำนั้นเป็นมงคลอันดี ประกอบและชอบไปด้วยธรรมอันประเสริฐที่ดีพร้อมแล้วนั้น ท่านทั้งหลายจงกล่าวซึ่งคำสรรเสริญ สาธุสาธุการไหว้ เพื่อเป็นการยกย่องในธรรมอันประเสริฐนั้นเทิน ดูก่อนภรดา เห็นแล้วใช่ไหม ว่ากิเลสตัณหาในจิตใจของคนนั้น มันเป็นมิจฉาทิฐิ เป็นตัวกิเลสที่น่ารังเกียจสักปานใด เหล่าอริยชนทั้งหลาย พึงเร่งสร้างความเพียร เพื่อขจัดขัดเกลากิเลสแห่งตนนั้นเทิน สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอก